สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเฮียชาไทรถแห่นะครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรครับพี่
พิษณุครับ
เฮียคนเลยนะ
ครับพิษณุ
<laughs>
พิษณุโลกครับผม
ตอนนี้เราจะติดตามเฮียชาไปที่ร้านนะครับ เล่นร้านอะไรครับ
ร้านอาหารครับ
<laughs> นี่ผู้จัดการของเราก็
สวัสดีครับผม
ลงมาแล้วครับ
ฝากช่องเมมี่ดักมีเดียด้วยนะครับ
จัดไปครับ ตอนนี้กำลังรออาจารย์ดี้มาครับ นี่คือสภาพนะครับ สภาพรถเยี่ยครับ ล้างตลอดครับ ล้างรถตลอด ฝนตกทุกวันครับ ล้างรถ นี่เป็นรถของอาจารย์ดี้นะครับ มาให้รถแห่เป็นอาจารย์ตีมือกีตาร์สุดหล่อครับ นี่เป็นอาจารย์แล้วนะครับ เมื่อคืนเป็นไงครับ เมื่อคืนเป็นไงครับ
เสียครับ
<laughs> เมื่อคืนเสียครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ถึงร้านกาแฟ มีอาจารย์นี่ก็สั่งกาแฟโด๊ปนะครับ นี่ก็เป็นไอ้เท่าทารกนะครับ นี่คนนี้มือเปอร์ครับ เท่าทารก เห็นเห็นกล้องไม่ได้ครับ เห็นกล้องแล้วเก๊กครับ เก๊ก เก๊กนิดนึง ตอนนี้กำลังลดหุ่นนะครับ ลดหุ่นนะครับ ลดหุ่นแต่เมื่อคืนไปกินหมูกระทะนะครับ หมูกระทะพิษณุโลกครับ สุดยอดเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ นี่ก็มาถึงร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านครับ ว้าว พี่ดีตั้งไหนครับ เวทีไหนครับ
ตรงไหนครับฝั่งนู้นเลยครับ
นี่ครับเวทีครับ เดี๋ยวขออนุญาตขนของครับ เดี๋ยวขออนุญาตขนเครื่องดนตรีแป๊บนึงครับ ครับตอนนี้ก็ตั้งชุดกลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเป็นชุดเอียร์มอนิเตอร์นะครับ กล่องชัดโลกหน่อยนะ นี่เป็นสายที่ต่อมาจาก mix นะครับ mix เป็นมอนิเตอร์นะครับ ครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ เหมือนเดิมครับ นี่ Redline ครับ Redline snare ก็เหมือนเดิมครับ โทมัสเตอร์ Minor ครับ Minor Minor Classic Custom ตัวนี้จะตัวเดียวกันกับ แชร์นะครับ นี่ อันนี้เป็น China ครับ China อาบูเรียครับอาบูเรีย นี่นะครับสิบแปดนิ้ว อันนี้ก็เป็น Minor เหมือนกันนะครับ สิบแปดนิ้วครับสิบแปด ตัวนี้ตัวนี้สิบเจ็ดนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ เดี๋ยวไปดู ฝั่ง เครื่องสายนะครับเครื่องสาย นี่น้องเน็ตนะครับ กำลัง ตั้งสายนะครับตั้ง
เช็คซาวด์
เช็คซาวด์ตั้งสาย นี่ครับอาจารย์น้อยก็ จานจานจานไปมวยยาวเขานะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป็นมือเปื้อครับมือเปื้อของเรานะครับ เขามีนามว่า
อันนี้เป็นมัวสายมาครับ
เต้นธรรมรงค์ครับ ได้ป่ะเนี่ย
ตัดออกแล้ว มันสิยาวโพดวะ มันน่ายาวดอก เอ๊ะได้การ
นี่ครับโมซายนะครับ
อันนี้เน็ตบอก เน็ตตัดตัดถึงข้อไอ้นั่นมัน มันจะมีข้อมันอยู่
แล้วมันดังป่ะเนี่ย
มันหูมันทัดได้ เยียดังยังวะ
ดังแล้ว ได้เบิ่งกล้องใหญ่ดูกล้องใหญ่ดิ รีวิวกล้องใหญ่ดิ
ฮะ
รีวิวกล้องใหญ่ดู นี่เป็นกล้องใหญ่ของอาจารย์เต้นนะครับ
เออ
นี่นะครับ นี่ตัวนี้ครับ เสียงเสียงดีไหมครับ
พอใช้ได้ครับ
อ๋อ
แต่การครับ
นี่เป็นตัว รถเล่นอย่างวะ
ฮะ
รุ่นรุ่นรุ่นอย่างนี้รุ่นอย่าง
อันนี้เป็น อวตารนะ
มาต้า
พี ดี เจ็ดศูนย์ห้าครับ percussion pad
นี่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างครับ ครับ
Two, two, two,
นี่เป็นจานออยนะครับ
two, two,
โอ้อันนี้ก็เฮียชาไทรถแห่อีกแล้วนะครับ
two, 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 eight, one, two, two, two,
ว่าหัวหน้าสมาคมอะไรครับ
คนเลว
two, eight, one, two, two,
อันนี้หัวหน้าสมาคมคนเดียวนะครับ
two, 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 two,
นี่เป็นอาจารย์ตีครับ
two, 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 two,
นี่ครับ โอ้สายสะพายกีตาร์โก้แท้
two, eight, one, two, two, eight, one, two, two,
สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ
two, two, two,
ทางบ้าน
two, eight, one, two,
อันนี้ อาจารย์ออยหำแหลมครับ
แต่วันนี้เราจะมามาเล่น ไวโอลินให้ดูนะครับ
two, eight, one, two, one,
กีตาร์
one, two, one, two, two, one, two, two, two,
ทำไม่ ได้หรอกเจ้า มาไม่ได้หรอกเจ้า
two, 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 two,
หนักครับหนัก
two, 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 eight, one, two,
ท่านบอกดิท่านบอกดูท่านบอก
two, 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 two,
มึงใส่อย่างวะ
two,
ตายครับ
two, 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 eight, one, two, two, two,
เดี๋ยวขออนุญาต
two, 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 eight, one, two.
ซาวด์เช็ค สักครู่ครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ เมื่อกี้ก็ให้ชมไปหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ส้มๆนะครับ ส้มๆเลยครับ นี่ก็กำลังหารือครับ <laughs> หารือคอร์ดกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปพักแล้วนะครับ ซาวด์เช็คเรียบร้อยนะครับ พี่เมีย นี่นะครับ ทีนี้เราก็ กลับไปที่พักกันนะครับ นี่อาจารย์นี่กำลังขยับคีย์บอร์ดเข้ามุมนะครับ
สวัสดีครับพี่
นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีโก้เมือง
เป็นไงบ้างครับ เอ๊ะ
โก้เมืองปาปากนะครับวันนี้
<laughs> จำไม่ได้ครับโอ้
สวัสดีอาจารย์โก้เมืองปาปาก
โอ้ส่วนหลายพี่ผมไม่ได้ส่วนหลายพูด
สดหลายขนมไหมเหรอ
มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยครับ
ครับผม
เราออกไปดีกว่านะครับนี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ อืมครับเจอกันแน่นอนนะครับ ชาวจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้เราเดินตามเฮียชาไปข้างนอกดีกว่านะครับ โอ้เป็นไงบ้างครับพี่ชาครับพี่ชาเป็นไงบ้างครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ
กลับบ้านไหมครับ
ครับครับ
คิดถึงคิดถึงใครหรือเปล่าครับ
คิดฮอดเมียหลาย
<laughs> เดี๋ยวก็ขอจบคลิปไปกับพี่ชาไว้เพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่เช็คซาวด์นะครับ
ๆครับ
ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับช่องอะไร
ฝาก จัดไปครับ โก้ Drummre ครับ
โก้ Drummre นะครับ
<laughs>
มือกลองครับอันดับอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
ครับ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ